เส้นทางศึกษาธรรมชาติช่อกมาด๊ะ ตั้งอยู่ที่อ่าวบอนใหญ่ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ จังหวัดพังงา คำว่าชอกในภาษามอแกนหมายถึงอ่าว ส่วนคำว่ามาดะคือผู้เฒ่าชาวมอแกนที่ชอบไปจอดเรือนอนอยู่บริเวณอ่าวนั้น เส้นทางเดินเป็นเส้นทางหลังหมู่บ้าน ตัดขึ้นไปตามเชิงเขา มีสถานีต่างๆให้แวะชมและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวมอแกนที่เกี่ยวข้องกับป่าและพืชพันธุ์ อันนี้เป็นต้นปะโอะซึ่งมอแกนนิยมนำมาทำเรือกาบางมอแกน เป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีลำต้นตั้งตรง ซึ่งต้นไม้ใหญ่หลายต้นก็จะมีภูพรหรือรากค้ำยัน ซึ่งชาวมอแกนก็สามารถนำมาทำประโยชน์ได้ แต่ละสถานีหรือจุดแวะจุดสนใจจะมีป้ายที่มีข้อความอธิบายความสำคัญของแต่ละจุด เช่นต้นเลือด หากใช้มีดฟันก็จะมีน้ำยางที่มีลักษณะสีคล้ายเลือด ทางเดินในช่วงนี้จะเริ่มชันขึ้นไปเรื่อยๆปูไก่หรือกระตามเปลี้ยนในภาษามอแกน มักอาศัยอยู่ใต้โพรงหิน ต้นหวาย เดินลงมาอีกสักหน่อยก็จะเริ่มเป็นทางลาดลง นำไปสู่สถานีต่อไปคือประตูสู่ช่อกมาด๊ะในทางเดินระหว่างทางก็จะพบกับสถานีต่างๆ ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวมอแกนที่เกี่ยวข้องกับผืนป่า ยกตัวอย่างชาวมอแกนก็นิยมนำภูพรไปทำเป็นหางเสือเรือเดินมาอีกหน่อยก็จะพบกับต้นกระเตียง ซึ่งชาวมอแกนนำมาเป็นส่วนประกอบของเรือกาบาง ต้นใบเตยทะเลหรือจะแคะกระโดง นำมาทำเป็นหลังคาเรือหลังคาบ้านหรือฝาบ้าน จอมปลวกและกล้วยไม้ป่าแสดงให้เห็นวิถีชีวิตที่พึ่งพาอาศัยกัน ภายใต้ระบบนิเวศ ต้นค้อที่ชาวมอแกนนิยมนำมาทำเป็นหลังคาบ้าน หลังคาเรือ ใบเตยปาหนัน มอแกนก็นิยมทำเป็นเสื่อกระปุก เอาไว้ใช้ในเรือหรือในบ้าน และแล้วเราก็มาถึงช่อกมาด๊ะห์ ซึ่งเป็นอ่าวที่มีความเงียบสงบใกล้ๆกันก็มีแอ่งน้ำซับเล็กๆ ซึ่งเวลาชาวมอแกนมาจอดพักเรือที่นี่ก็สามารถใช้น้ำจืดในบริเวณนี้ใช้ในการหุงหาอาหารหรือดื่มกิน เส้นทางนี้มีระยะทางค่อนข้างไกลและสูงชัน ใช้เวลาเดินทางไปกลับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง นักท่องเที่ยวที่สนใจควรเตรียมความพร้อมของร่างกายและอุปกรณ์ต่างๆไปให้พร้อม